Canva World Tour สองพันยี่สิบห้า อัปเดตอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ล่าสุด Canva ได้อัปเดตฟีเจอร์ใหม่นะคะ เรียกได้ว่าครบจบในแอปเดียวได้เลยค่ะ ทั้งสายครีเอเตอร์และสายการตลาด มาดูกันค่ะว่า Canva อัปเดตอะไรให้เราใช้กันบ้าง เริ่มกันที่การตัดต่อวิดีโอ สองจุดศูนย์ ที่หลายคนรอคอย ที่เขาบอกว่าสามารถเพิ่ม layer ได้เยอะขึ้น ปรับความแม่นยำของไทม์ไลน์ได้ดีขึ้น ยืดองค์ประกอบให้แสดงผลได้ทั้งโปรเจกต์ ใส่โลโก้ทั้งคลิปได้แล้วค่ะ มี Magic Edit ที่ตัดต่อให้อัตโนมัติ คล้ายกับ CapCut ที่เพียงแค่โยน footage ลงไป ก็สามารถตัดต่อให้อัตโนมัติ และยังสามารถตัดต่อพร้อมกันได้อีกด้วยนะคะ ต่อมาคือ Canva Email สามารถออกแบบตกแต่งให้อีเมลของเราสวยงามน่าสนใจ มีเทมเพลตให้เลือกใช้ จะเพิ่มรูปภาพหรือวิดีโอก็เลือกจากคลังได้เลย และยังดู preview ก่อนที่จะส่งออกได้ Interactive Design สามารถสร้างเว็บไซต์สวยๆ แล้วลากฟอร์มที่สร้างจาก Canva เมื่อมีคนตอบ feedback กลับมา ข้อมูลก็จะเข้า Canva Sheet อัตโนมัติ Affinity ชุดเครื่องมือการวาดเวกเตอร์ จัดหน้า สามารถเชื่อมต่อกับบัญชี Canva ได้แบบฟรี และข่าวดีคือฟรีตลอดไป หากเป็น Mail Education ตอนนี้ยังเชื่อมต่อไม่ได้นะคะ สำหรับผู้ใช้แบบ Education ยังคงต้องรออีกนิดหน่อยค่ะ Canva Design Model ตัวนี้ถูก train มาให้เข้าใจองค์ประกอบเล็กๆ น้อยๆของดีไซน์ เขาจะสร้างองค์ประกอบแยกออกมาเป็น layer ให้เราได้เลย ทำให้เราเข้าไปแก้ไของค์ประกอบได้ทุกชิ้นส่วน Ask Canva ตัวนี้เราสามารถขอให้ Canva เป็นผู้ช่วยที่ให้คำแนะนำได้ทันที เพียง add Canva แล้วพิมพ์คำถามเข้าไป ก็จะได้รับ feedback ทันที เช่น ช่วยเลือกฟอนต์ที่เข้ากับหัวข้อนี้ให้หน่อย Canva ก็จะสามารถแนะนำฟอนต์ที่เข้ากับหัวข้อนั้นๆได้ทันที เหมือนมีผู้ให้คำแนะนำด้านการออกแบบมือโปรอยู่ข้างๆเลย และทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงแค่การอัปเดต Canva ธรรมดา แต่เขาบอกว่าจะปรับทิศทางให้คนรุ่นใหม่หันมาใช้ Canva แล้วยังมีฟีเจอร์เล็กๆ น้อยๆที่ Canva ได้อัปเดตไว้ อย่าลืมติดตามที่ศูนย์นวัตกรรมการเรียนการสอนไว้ด้วยนะคะ